นี่ไม่ใช่ศึกแดงเดือดที่คุณคุ้นเคย แต่นี่คือศึกแดงเดือดนอกตำรา ในพรีเมียร์ลีกยุคปัจจุบัน การพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลอาจไม่ใช่แมตช์ชี้แชมป์ทุกฤดูกาลเหมือนในยุคทองอย่างเฟอร์กูสันและเวนเกอร์ แต่สิ่งที่ไม่เคยจางหายคือความเดือดในสนาม และแรงปะทะที่ไม่มีฝ่ายใดยอมถอย เรื่องเล่าขอบสนามวันนี้ขอเสนอ ศึกแดงเดือดนอกตำราที่ยังดำเนินต่อไป และไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมอะไร เราจะทำให้คุณรู้ถึงแก่นแท้ของฟุตบอล ทั้งสองสโมสรมีเป้าหมายชัดเจน พื้นที่ท็อปโฟร์เพราะนั่นคือประตูสู่เวทียุโรป และเครื่องหมายการันตีศักดิ์ศรี อาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเกล อาร์เตตา มีขุมกำลังต่อเนื่อง และระบบการเล่นที่ลงตัว จนสามารถยกระดับไปไล่ลุ้นแชมป์ ส่วนแมนยูในยุคเอริก เทนฮาก แม้ยังต้องทำงานหนักเพื่อรักษาที่ว่างหัวตาราง แต่ก็ยังมีโอกาสคว้าถ้วยรางวัลภายในประเทศได้บ่อยครั้ง และถ้วยเหล่านั้นคือเชื้อเพลิงความมั่นใจทุกครั้งที่ต้องเจอกับปืนใหญ่ ใน สิบ นัดหลังสุดของพรีเมียร์ลีก อาร์เซนอลเก็บชัยได้ถึง หก นัด เสมอ สอง และแพ้เพียง สอง ครั้ง สถิติที่บอกชัดว่าพวกเขาเหนือกว่า สาม กันยายน สองพันยี่สิบสาม อาร์เซนอลยิง สอง ประตูในช่วงท้ายเกม พลิกชนะ สามต่อหนึ่ง ที่เอมิเรตส์ วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ เกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ตัดสินด้วยประตูโทนของเลอันโด ทรอสซาส ทำให้อาร์เซนอลยื้อโอกาสลุ้นแชมป์ถึงนัดสุดท้าย สี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ปืนใหญ่เก็บ สาม แต้มด้วยสกอร์ สองศูนย์ จาก สอง ประตูที่มาจากลูกตั้งเตะ เก้า มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ศึกที่โอลด์แทรฟฟอร์ด จบด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง บรูโน่ แฟร์นันเดสยิงนำให้เจ้าบ้าน แต่เดแคลนไรซ์ยิงตีเสมอ ปลุกแฟนบอลให้ลุกขึ้นทั้งสนาม แม้จะไม่ใช่ศึกชี้ชะตาแชมป์โดยตรง แต่ทุกครั้งที่เสียงนกหวีดแรกดังขึ้น ความต่างในตารางคะแนนไม่เคยทำให้ความดุเดือดลดลง ทั้งสองทีมต่างใส่เต็มทุกจังหวะ ไม่มีการผ่อน ไม่มีเกรงใจ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การแย่งแต้ม แต่มันคือการวัดกันว่า ใครคือสโมสรที่เหนือกว่า ณช่วงเวลานั้น และนี่เองคือเหตุผลที่แดงเดือดนอกตำราเล่มนี้ ยังคงมีความเดือดดาล สูสี และเต็มไปด้วยพลังทุกครั้งที่พบกัน ตราบใดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลยังเดินบนเส้นทางการล่าความสำเร็จ ศึกแดงเดือดนอกตำราเล่มนี้จะยังคงลุกโชนทุกครั้งที่พวกเขาพบกัน
Ridiculous.
It never rains, does it?
Mister Wenger cannot go any further, or can he? There he is.
Well, this is defending into farce. That's as far as I can go, he's saying.
What more do you want me to do?
They wanted him out of the environ of the dugout.
นี่คือ scorefootball dot com ศูนย์รวมความมันของเกมลูกหนังทั้งไฮไลท์จัดเต็ม ข่าวเด่นทันเหตุการณ์ และวิเคราะห์เจาะลึกทุกแมตช์เด็ด แฟนบอลตัวจริงต้องดู